เรื่องนี้เป็นเรื่องเหมือนกับคล้ายๆเรื่องของแม่นาคพระโขนงอะไรประมาณนั้นเลยนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่นานขนาดนั้นหรอก เกิดขึ้นในช่วง ในยุคที่ยังมีรถยนต์มี การเขียนจดหมายถึงกันอยู่เนี่ยคือไม่เกิดนานขนาดนั้นนะ แต่แล้วก็ การเสียชีวิตของภรรยาของทิดทองดีเมียของทิดทองดีนะก็ไม่ได้ตายจาก ออกลูกตายคลอดลูกตายไม่ตายจากสาเหตุนั้นแต่ว่าก็ตายทั้งกลุ่มเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าแล้วก็เป็นเรื่องที่เกิดอยู่ต่างจังหวัด มันเป็นเรื่องมันเป็นลักษณะที่ว่า พวกเขาอยู่กันนะ พวกเขาอยู่กันได้สักระยะหนึ่งแล้วเขาก็มีลูกด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็เป็น ที่บ้านของเขาก็ประมาณว่ามัน ทุรกันดารมันแห้งแล้งไม่มีอะไรกินประมาณเนี้ย ทิดทองดีก็เลยจำต้องไปหางานอยู่ ต่างจังหวัด แต่คงจะไม่ถึงขนาดมาเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรอก ก็คงจะว่าไปทำงานรับจ้างก่อสร้างอยู่ นอกบ้านนะออกจากบ้านไปนะก็ต่างจังหวัดประมาณนั้นนะ ก็ขึ้นรถยนต์ไป ก็มันก็ไกลพอสมควรแหละขนาดว่าถึงขนาดไม่สามารถที่จะพักได้นะก็ ไกลอยู่ เวลาจะติดต่อถึงกันก็เขียนจดหมายหากันนะเป็นยุคที่ยังไม่มีโทรศัพท์นะ แต่ก็ยังไม่นานถึงขนาดว่าเท่ายุคของ แม่นาคพระโขนงหรอก เขาก็ไป หมายความว่าออกจากบ้านไปหาไปทำงาน ต่างถิ่น อยู่ไกลก็ไกลพอสมควรอยู่ ก็ไป ก็เขียนจดหมายหากัน ฝ่ายเมียเขียนจดหมายถึง บางทีทิดทองดีก็เขียนจดหมายตอบมาประมาณนี้ไม่มีโทรศัพท์ เมียเขาก็ตั้งท้องนั่นแหละครับตั้งท้อง เขาก็ติดต่อกันอย่างปกตินั่นแหละเดือนละครั้งอะไรประมาณนี้เขียนจดหมายหากัน จู่ๆเมียของทิดทองดีเนี่ยเสียชีวิตครับแต่ไม่ได้เสียชีวิตจากการคลอดลูกหรอก จะเป็นโรคอะไรสักอย่างนึงแหละจะมาประมาณว่าเป็นโรคหาหรือเป็นโรคอะไรสักอย่างนึงคือจะเป็นกันมากนะ ตอนนั้นน่ะ จะเป็นโรคหาแล้วแกเลยเสียชีวิตไป ก็ตายกันหลายคนอยู่ในหมู่บ้านของ เมียคนทิดทองดีเนี่ย ก็ตาย แต่ว่าทิดทองดีก็ยังได้รับจดหมายอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกก็มันก็ตรงนี้แหละมันก็เป็นเรื่องที่ น่ามาคิดเหมือนกัน ก็มีภรรยาเมียคนที่ก็ตายนั่นแหละ แต่ก็ยังได้รับจดหมายอยู่ ทิดทองดีก็ตอบไปจดหมายก็ตอบมาเป็นลักษณะเหมือนเดิมปกติทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ มีการเขียนจดหมายตอบโต้กันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่ความจริง เมียของทิดทองดีน่ะตายแล้ว ตายทั้งกลมนะ แต่ว่าไม่ได้ตายเพราะจากสาเหตุ ออกลูกตายตายเพราะโรคหาประมาณนี้ ก็ ไปผ่านไปสักระยะหนึ่ง ทิดทองดีก็มาเยี่ยมบ้าน ก็คงจะมาอยู่บ้านเลยแหละไม่ได้มาเยี่ยมหรอกแต่ว่าเพราะว่างานก็คงจะเสร็จแล้วนะ ก็กลับมาบ้าน กลับมาปกติแล้ว เมียของทิดทองดีก็เป็นคนไม่ยังไงล่ะ เป็นคนไม่ค่อยจะมีมนุษยสัมพันธ์กับใครอยู่แล้วนะ ก็นานๆทีจะมีเพื่อนบ้านมาเยี่ยมสักทีนะถ้าไม่จำเป็นนะ เขาก็อยู่อย่างนั้นมา มันเป็นปกตินะหมายความว่าเวลาที่ทองดีอยู่กับเมียของแกนะ ก็ไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยมมาอะไรสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเมียของแกเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์กับใครนะ ทิดทองดีก็กลับบ้าน กลับมาก็เจอเมีย ก็ปกติอยู่เหมือนกัน แต่เมียยังตั้งท้องอยู่นะ แกก็แปลกใจมันก็ทั้งที่มันก็ผ่านเวลามานานแต่ว่าทำไม ยังไม่ออกลูกยังไม่อะไรเนี่ย แกก็ไม่คิดอะไรหรอกแกก็ อยู่ปกติแหละกินข้าวกินอะไร บางทีก็ไปตัดฟืนตัดอะไรประมาณนี้สมัยนั้นนะ บางที ก็อยู่กันปกตินะ ทีนี้อยู่วันหนึ่ง ญาติของทิดทองดีมาหา ก็เจอทิดทองดีนี่แหละ เป็นยังไงมายังไงตั้งแต่เมียตายแล้วยังไม่หาเมียใหม่อยู่เหรอมาอยู่คนเดียวมันไม่เหงาบ้างเหรอ แล้วผีเมียมันมา หลอกมาหลอนบ้างเหรอพูดเล่นทรงอย่างเงี้ยเอ้าทิดทองดีก็แปลกใจทำไมพูดอย่างนี้ ก็เมียกูก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่เนี่ยมันไม่เห็นนะ ไม่เห็นยังไง เมียมึงตายแล้ว ตายตั้งแต่มึงไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะ ทิดทองดีก็ ยังไงล่ะ มันเหมือนคนมาพูดกวนประสาทกันนะพูดอย่างเงี้ย ทั้งที่ผ่านมาวันสองวันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับเมียอยู่ ก็เลยไล่เพื่อนคนนี้ไปมันพูดเหมือนยังไงนะ พูด ทำให้เสียอารมณ์นะพูดเหมือน ทั้งที่ตัวเองก็อยู่กับเมียมา แต่ไหนแต่ไรแล้ววันสองวันไปเนี่ย ก็เลยไล่เพื่อนคนนี้กลับไปไม่พูดไม่จาอะไรกับมันบอกหนีไปไกลมันจะมาพูดทรงอย่างนี้ใส่กู กูไม่ชอบไปกูจะอยู่กับลูกกับเมียกูเนี่ย หลังจากนั้นเพื่อนคนนี้คนทิดทองดีก็ไปบอกญาติ ที่มันเคารพนับถือที่มันเคยเชื่อถือไว้วางใจให้มาบอกมาเล่าให้ฟังหน่อยว่าเมียมันตายเนี่ยเผื่อมันจะเชื่อฟังบ้างนะ ก็ทำอย่างนั้นจริงเลย เขาก็มาญาติผู้ใหญ่ของทิดทองดีคนที่มันเชื่อถือน่ะก็มาบอกมาอธิบายให้ฟังว่าเมียมันตายแล้ว เมียทิดทองดีตายแล้วเป็นโรคหา คนที่อยู่ด้วยนะก็ไม่รู้เป็นใครหรอกแต่ว่าความจริงนะเมียตายแล้ว ทิดทองดีก็ หลังจากนั้นมาตั้งแต่ญาติผู้ใหญ่มาบอกให้ทิดทองดีฟังเนี่ย ทิดทองดีก็เห็นความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่บ้านของเขานะเวลาเขาอยู่กับเมียของเขา เขาจะไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นเมียไม่เห็นลูกเหมือนแต่เดิมนะเขาเห็นแต่ความว่างเปล่านะ มันไม่เหมือนกับ นิยายเรื่องแม่นาคพระโขนงนะครับอันนี้เป็นความจริงอันนี้เป็นเรื่องจริงเรื่องที่เล่ากันมานะ นิยายเรื่องแม่นาคพระโขนงก็อาจจะมีการพิสูจน์ว่าให้บีบน้ำมะนาวใส่ อาหารแล้วมันจะมีหนอนมีอะไรเขาก็พูดไปแต่นี้มันเป็นคนละเรื่องเป็นเรื่องที่ใกล้ความจริงอยู่เนี่ย เรื่องก็คือว่า หลังจากที่มีญาติผู้ใหญ่มาบอกให้ทิดทองดีฟังแค่นั้นแหละ ทุกอย่างก็เป็นเหมือนเดิมคือทิดทองดีจะไม่เห็นเมียของตัวเองแล้วก็ลูกแล้วก็เมียของตัวเองนะเมียที่กำลังตั้งท้องนะ ที่บ้านของทิดทองดีจะมีแต่ความว่างเปล่าไปหมด ไม่มีใครอยู่สักคนมีแต่ทิดทองดีอยู่คนเดียวนะนั่นแหละเป็นอย่างนั้น ที่แรกทิดทองดีได้ฟังทิดทองดีก็ไม่เชื่อใครไม่เชื่อใครสักคนนะแม้ว่าจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่ตัวเอง เคารพนับถือมาบอกนะ ทิดทองดีก็คิดแต่ว่า มีเมียอยู่กับตัวเองอยู่แต่ว่าเขาอาจจะ ไป ที่ไหนสักที่นะเขามาอยู่บ้านเขาอาจจะไป เพื่อนบ้านไปเล่นเพื่อนบ้านไปเยี่ยมญาติอะไรประมาณนี้ที่คุณคิดเป็นอย่างนั้นนะ สุดท้ายทิดทองดีก็ อยู่รออยู่นั่นแหละ รอไปเรื่อยจนทิดทองดีรู้สึกว่ามันไม่ใช่หรอก มันเป็น เหมือนที่เขาว่านั่นแหละคือเมียตัวเองตายนะ ที่ตรงนี้ก็คือมัน คนมีลูกมีเมียมันมี แต่เดิมนะพอเมียมา หายไปอย่างนั้นทิดทองดีก็เกิดเป็นคน เสียสติแล้วก็เป็นคน คือไม่ปกติเลยนะครับ เป็นคนที่ สูญเสียคนรักไปนะ เขาก็กลายเป็นคนบ้าไม่ทำงานทำการ ประมาณว่า เหมือนคนที่เดินสเปะสปะอยู่ตามถนนหนทางที่เราเห็นนะเป็นนั่นนะเป็นคนสติแตกไปเลยนะ